นี่นะ นี่ตังหน้า นั่นโยก มีโยก นี่คือตี้รถขึ้นนี่ เนี่ย ฟันหล่อได้เตี้ยนี่ <laughs> ได้หนักขนาดนัก อันนี้เป๋นตี้จอดรถ นี่เป๋นห้อง ห้องนอน <laughs> ห้องเก็บของ นอนเก็บของหัว ห้องนอน ห้องนอน นี่ มีหน้าต่างเนี่ย อันนี้ส้วม ส้วมละอันเก่า อันนี้แท็งก์น้ำ นี่ส้วมใหม่ อันนี้ห้องนี้นอนนี่ ห้องเย็นสบายห้องนี้นะ นี่ โซนนี้เป๋นโยก เป๋นโยก นี่เป๋นห้องน้ำ นี่ <laughs> ส้วม อ่ะ มาสวนกล้วยเนี่ย ผัดตะลอพอมันเหี่ยวแล้ว เหี่ยวขนาดนัก ใบปะหุปะหุนเนาะ พอเก๊าไฟนี่เหี่ยวสุบลูบ นี่เก๊าลำไย โยกอยู่ฮิมเนี่ย มีตี้จอดรถเนี่ย สบายมาก หลบแดดหลบฝน มีตี้นอนหลับเนี่ย <laughs> สบาย เย็นสบาย แป๋งประหยัด ปุ้นหน้าบ้าน